โรคเกี่ยวกับดวงตาอาจเป็นปัญหาสุขภาพที่ใครหลายคนอาจมองข้าม และดวงตามักจะไม่ได้รับการดูแลใส่ใจเท่าที่ควร จนก่อให้เกิดโรคเกี่ยวกับดวงตา กว่าจะหันมาดูแลกันก็ต่อเมื่อเป็นโรค หรือมีอาการที่ทำให้บาดเจ็บ หรือส่งผลต่อการมองเห็นไปแล้ว ปัญหาการมองเห็นที่พบได้บ่อยที่สุด คงหนีไม่พ้นเรื่องการมองเห็นไม่ชัด จากการมีความผิดปกติของกระจกตา ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง รวมไปถึงการมีสายตายาวเมื่อเริ่มเป็นผู้สูงวัย รู้หรือไม่ ปัญหาเกี่ยวกับสายตาของเราเกิดได้จาก2สาเหตุ คือ 1. พันธุกรรมที่ได้รับมาแต่กำเนิดซึ่งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ 2. อายุและพฤติกรรมหลีกเลี่ยงได้ยาก แต่อย่างไรก็ตามเราสามารถเตรียมพร้อมรับมือสำหรับปัญหาสายตาที่มากับอายุและชะลออาการที่อาจเกิดขึ้นได้ สมุนไพรและสารสกัดเกรดพรีเมียมที่มีอยู่ในกาแฟ AUE ที่ส่งผลต่อดวงตาได้แก่ 1. ผงกาแฟอาราบิก้า ช่วยป้องกันโรคหนังตากระตุก 2. สารสกัดใบแปะกวย ป้องกันการสูญเสียการมองเห็น จากการศึกษาพบว่าการให้สารสกัดใบ 95% เอทานอลทำให้การมองเห็นระยะยาวและลานสายตาดีขึ้น นอกจากนี้ประโยชน์ของสารสกัดใบแปะก๊วย ยังช่วยให้ผู้ป่วยเบาหวานที่จอประสาทตาเสื่อม 3. สารสกัดชาเขียว ช่วยให้ผ่อนคลายอารมณ์ สงบประสาท ระบายความร้อนจากศีรษะและเบ้าตา 4. สารสกัดจากแอปเปิลช่วยป้องกันการเกิดโรคต้อกระจก 5. คอลลาเจนจากแครอทบำรุงสุขภาพดวงตา 6. ผงบลูเบอร์รี่ ช่วยทำให้สายตาทำงานได้ดีขึ้นในที่มืด และยังช่วยป้องกันต้อกระจก ต้อหิน ต้อลม ช่วยลดความดันในลูกตา และลดความเจ็บปวดจากการบวมในลูกตา โดยข้อมูลจาก Archive of Ophthalmology ชี้ว่า การรับประทานบลูเบอร์รี่วันละ 3 ถ้วย จะช่วยลดความเสี่ยงของโรคตาที่เกิดในวัยผู้ใหญ่ได้ด้วย 7. สารสกัดทับทิม บำรุงสายตา 8. ลูทีน บำรุงสายตา ลูทีนดีต่อดวงตา ลูทีนเป็นสารอาหารในอันดับต้นๆ ที่เชื่อกันว่ามีส่วนช่วยบำรุงสุขภาพดวงตา และป้องกันโรคตาบางชนิด เช่น โรคจอประสาทตาเสื่อม โรคต้อกระจก บำรุงสายตา เนื่องจากลูทีนเป็นสารแคโรทีนอยด์ชนิดสำคัญที่มีอยู่ในจอประสาทตาของมนุษย์ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเม็ดสีจอประสาทตา มีหน้าที่กรองแสงและป้องกันดวงตาจากแสงแดด หรือคลื่นแสงพลังงานสูง อย่างรังสีอัลตราไวโอเลต นักวิจัยหลายคนจึงเชื่อว่าเป็นสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างการมองเห็นและบำรุงสุขภาพดวงตา โดยเฉพาะแก้วตาและจอประสาทตา งานวิจัยชิ้นหนึ่งพิสูจน์ข้อสันนิษฐานนี้ โดยแบ่งผู้ป่วยโรคจอประสาทตาเสื่อม ในระยะแรกออกเป็น 4 กลุ่ม แต่ละกลุ่มได้รับอาหารเสริมแตกต่างกันไปเป็นระยะเวลา 2 ปี ได้แก่ ลูทีน 10 มิลลิกรัม ลูทีน 20 มิลลิกรัม ลูทีนและซีแซนทีน หรือไม่ได้กินอาหารเสริมชนิดใดทั้งสิ้น ผลการตรวจสุขภาพดวงตาหลังจากนั้นพบว่าผู้ที่กินลูทีนทั้งสองกลุ่ม มีจำนวนเม็ดสีในจอประสาทตาเพิ่มขึ้น รวมทั้งจอตามีความไวต่อแสงมากขึ้นพอๆกัน การบริโภคอาหารเสริมลูทีนวันละ 10 มิลลิกรัม ติดต่อกันเป็นเวลานาน จึงเป็นทางเลือกหนึ่งของการรักษาโรคจอประสาทตาเสื่อมในระยะแรก การศึกษาทางวิทยาศาสตร์บางชิ้นยังชี้ให้เห็นว่า ปริมาณลูทีนและซีแซนทีนในดวงตา ส่งผลต่อประสิทธิภาพการมองเห็นของคนเรา การได้รับสารอาหารดังกล่าวในปริมาณมาก จึงช่วยให้มองเห็นได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในที่มืดสลัว ดังปรากฏในงานวิจัยชิ้นหนึ่ง ที่ให้คนขับรถที่มีสุขภาพดีกินอาหารเสริมลูทีนวันละ 20 มิลลิกรัม แล้ววัดปริมาณเม็ดสีในจอตา และประสิทธิภาพในการมองเห็น ผลลัพธ์แสดงให้เห็นว่ากลุ่มที่กินลูทีนมีระดับเม็ดสีในจอประสาทตามากขึ้น และมีคะแนนการประเมินความคมชัด และความสว่างในการมองเห็นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้กินลูทีน จึงกล่าวได้ว่าลูทีนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการมองเห็นในที่มืด และส่งผลให้ขับรถตอนกลางคืนได้ดีขึ้น งานวิจัยหลายชิ้นทดลอง โดยใช้อาหารเสริมลูทีนผสมกับอาหารเสริมชนิดอื่น ที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างสุขภาพดวงตาเช่นกัน เช่น วิตามินซี วิตามินอี เป็นต้น 9. สารสกัดงาดำ บำรุงสายตา ในการแพทย์แผนจีนเชื่อว่าดวงตานั้นสัมพันธ์กับตับ ดังนั้นหากตับมีปัญหาก็จะทำให้ดวงตาอ่อนล้า ตาแห้ง และมองเห็นไม่ชัดได้ จึงทำให้มีการนำงาดำมาใช้ในแพทย์แผนจีน เพื่อบำรุงสายตาและตับไปพร้อมๆกัน เมื่อตับมีสุขภาพดี ดวงตาก็จะชุ่มชื้นและใสปิ๊ง หมดปัญหาสุขภาพตาไปได้เลย 10. ผงพุทราจีน บำรุงสายตา บรรเทาอาการตามัว ฝ้าฟาง 11. วิตามินอี บำรุงดวงตา 12. สารสกัดโกจิเบอรี่ บำรุงสายตา 13. ผงบัวบก บำรุงสายตา เนื่องจากเป็นสมุนไพรที่มีวิตามินเอสูง 14. วิตามินเอ บำรุงสายตา ป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม วิตามินเอเป็นวิตามินที่มีความสำคัญต่อการมองเห็น และสุขภาพตาของเรา การรับประทานวิตามินเอที่เพียงพอ จึงช่วยในการบำรุงสายตา และช่วยป้องกันการเกิดโรคที่เกี่ยวกับดวงตาบางชนิดได้ เช่น โรคจอตาเสื่อมในผู้สูงอายุ ลดความเสี่ยงในการเป็นต้อกระจก และยังมีส่วนช่วยในการป้องกันการสูญเสียการมองเห็นในตอนกลางคืนได้อีกด้วย 15 Zinc amino acid chelate บำรุงสายตา ซิงค์อะมิโนมีคุณสมบัติสร้างภูมิคุ้มกัน ซึ่งหมายความว่าคุณสมบัติการสร้างสารต่อต้านอนุมูลอิสระย่อมรวมอยู่ด้วย มีการวิจัยจากหลายสถาบันว่าซิงค์อะมิโนสามารถช่วยลำเลียงสาระสำคัญอย่างวิตามินเอที่ตับไปสู่ดวงตาได้ ทำให้สามารถช่วยป้องกันหรือลดการเสื่อมของจอประสาทตา และป้องกันหรือลดความเสี่ยงของการเกิดต้อกระจกได้ 16 ไลโคปีน ดีต่อสุขภาพดวงตา การเสริมไลโคปีนช่วยป้องกันหรือชะลอการก่อตัวของโรคต้อกระจก และจอตาเสื่อม ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของอาการตาบอดในผู้สูงอายุ เนื่องจากไลโคปีนมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระและต้านการอักเสบ จึงช่วยชะลอหรือยับยั้งปฏิกิริยาภายในเซลล์ของดวงตา ที่นำไปสู่การเสื่อมสภาพของจอประสาทตา การศึกษาในหลอดทดลอง โดยภาควิชาเภสัชวิทยาของสถาบันวิทยาศาสตร์การแพทย์ของอินเดีย พบว่า ไลโคปีนช่วยป้องกัน หรือชะลอการเกิดต้อกระจก โดยอาศัยคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ และมีประโยชน์ในการบำบัดต้อกระจก หลักฐานที่เป็นไปได้ของไลโคปีนต่อสุขภาพจอประสาทตา พบได้ในกรณีศึกษากลุ่มควบคุมขนาดเล็กที่พบว่า ผู้ป่วยที่เป็นโรคจอประสาทตาเสื่อมเนื่องจากอายุ มักมีระดับไลโคปีนในเลือดน้อยกว่ากลุ่มควบคุมที่มีสุขภาพดี 17 สารสกัดโสม ช่วยลดปัญหารอบดวงตา สาวๆ คนไหนกำลังเจอปัญหานี้ ใช้ไอเจลหมดไปหลายกระปุกก็ยังไม่ช่วย ต้องมาลองใช้โสมกันดู เพราะโสมมีสารซาโปนิน ที่ช่วยกระตุ้นเซลล์ใต้ผิวหนังรอบดวงตาให้แข็งแรงขึ้น จึงสามารถช่วยแก้ปัญหารอยดำหมองคล้ำใต้ดวงตา ลดอาการบวมของถุงใต้ตา ช่วยฟื้นฟูบำรุงผิวรอบดวงตาให้ดูอ่อนเยาว์ขึ้นกว่าเดิม 18 ผงพลูคาว ช่วยรักษาการอักเสบชนิดธรรมดาบริเวณแก้วตา 19 สารสกัดบิลเบอรี่ บำรุงสายตา และลดความเสี่ยงของโรคต้อหิน ดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญต่อการใช้ชีวิตอย่างขาดไม่ได้ แต่อายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยอื่นๆ อาจส่งผลให้ดวงตาเสื่อมลง และเสี่ยงต่อโรคตาบางชนิดมากขึ้นได้ การทดลองทางวิทยาศาสตร์จำนวนหนึ่ง พบประโยชน์ของบิลเบอรี่ต่อสุขภาพดวงตา เช่น ลดอาการตาล้า ตาแห้ง ปวดศีรษะ และตาพร่า ลดความเสี่ยงของโรคต้อหิน ซึ่งเป็นโรคที่อาจส่งผลต่อการมองเห็นได้ หากไม่ได้รับการรักษา ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นสมุนไพรและสารสกัดเกรดพรีเมียม ที่อัดแน่นอยู่ในกาแฟ AUE แก้วโปรดของคุณ กาแฟที่เป็นมากกว่ากาแฟ